มาแล้วก็จะมีเงินเลี้ยงต้อยของแม่ยานด้วยค่ะ ตอนแรกน้องก็ไม่สบายใจหรอกว่าตังค์พี่แนนเยอะมาก น้องกลัวเป็นเหมือนบ้านจำเลยที่มันมีดราม่าค่ะ เดี๋ยวจะประตูใหญ่ตรงพี่ดิ่งตรงนี้ ทีนี้น้องก็ไปคุยกับพี่แนน พี่แนนก็บอกตั้งใจจะให้น้องทำบ้าน อยากให้ทำบ้านให้เสร็จเพราะว่าบ้านเดิมมันเป็น ใช่ช่างกระจกมาทำมาตรฐานแต่มันจะแพงเป็นสามเท่าเลยนะพี่คิดน้องก็เลยจะคิดดูก่อน
มันคือมีคือเดียว
หืม มันก็คือเดียวเลยแหละประตู
อันนั้นเขาอยู่ฟังผีอันนั้นเขาอยู่ฟังผี
อ๋อ จริงๆแล้วแม่ให้ตรงนี้ให้เปิดออกแล้วก็คือที่เปิดชนกันแต่ไม่เป็นไรทำแล้วก็ไม่เป็นไร อันนี้ใช่ไหม เอาขยับไปหน่อย นี้ เปิดทางนี้ก็ไม่เป็นไรใช่เปิดออกเปิดเข้าผนังมันจะได้กว้างใช่ใช่แม่ ถูกแล้ว เปิดเข้าข้างนี้ อันนี้ไม่ใช่นี่น่าจะเป็นประตู ไม่ได้ผิดที่ช่างวาหรอกผิดที่แม่นี่แหละ ก็แม่ให้เปิดเข้าไปทางนู้นไงมันจะได้กว้างเวลาเปิดเข้าไป อืม แล้วก็เราก็จะพบขนหมาหนึ่งกระจุกสองกระจุกสามกระจุก นี่ดู จะมีขนหมาหลายกระจุกทีเดียว ค่ะพี่จิรสาขอบคุณค่ะ <laughs> พี่สุดาย้ายรีบทำรีบทำบ้านเป็นห่วงพี่ดิ้งนะ อ่ะเดี๋ยวป้ามาก็มาเอาไปว่าอีกว่าพี่แนนหนีแล้ว <laughs> พี่โจหนีแล้วคนนู้นคนนั้นก็หนีแล้ว <laughs> ป้าม้าเขาไม่เคยพูดอะไรที่ดีเลย พี่แนนให้ตังมาแสนเมื่อวานตอนที่น้องกำลังยุ่งอยู่พี่แนนโอนตังเข้าบัญชีน้องหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเศษเศษค่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าบาท แล้วก็พี่แนนก็ให้น้องโอนไปให้พี่โจหนึ่งพันไปให้กำลังใจพี่ทนายที่ช่วยดูแลน้องอีกหนึ่งพันแล้วก็ให้ช่างวาห้าพันค่ะ พี่นกบสวัสดีค่ะแล้วที่เหลือพี่แนนให้น้อง ช่วยสั่งปลาหมึกให้หลานที่บ้านที่บุรีรัมย์หนึ่งหมื่นบาทแล้วที่เหลือก็ให้น้องมาทำบ้านน่ะ ตอนแรกน้องก็ไม่สบายใจหรอกค่ะกลัวว่าจะเป็นที่ปากพวกมันเปล่าๆ แต่คิดไปคิดมา ให้มันเป็น อ๋อบานนี้มันจะติดติดหน่อย ช่างเปิดประตูไม่ได้ไงช่าง ช่างวา
คืออยู่บ่
อุ้ย ช่างทำไมมันเปิดประตูไม่ได้อะ
คือ อันนี้เรามาลูกมันนะ
ใช่ลูกมันนี่แหละ อันเนี้ยใช่บานมันแล้วแหละจะเปิดได้อยู่แต่ว่ามันอาจจะเป็นที่ฝนตกแล้วมีความชื้นหรือเปล่า อืม เขียดน้อย ใช่พี่แนนให้น้องด้วยใจ ทีนี้น้องก็เลยจะพามาดูนี่แหละค่ะ ก็จะรวมๆเหลือนะคะ ตังของพี่แนนจะเหลืออยู่ที่น้องประมาณ เก้าหมื่นสามพัน บาท เพราะว่าน้องจะสั่งปลาหมึกให้ สั่งปลาหมึกให้หลานพี่แนนเอาไปขายที่บ้านที่นู่นนะคะ หนึ่งหมื่น บาท ก็จะเหลืออยู่ที่น้อง เก้าหมื่น นะคะ เหลือที่น้องประมาณ เก้าหมื่นสามพัน โดยประมาณประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นตังจากแม่ยานอีก หนึ่งหมื่น นะคะ น้องจะคุยกับช่าง ถ้าเกิดว่าตังไม่พอยังไง ปูพื้นนะคะ น้องจะห้องน้ำกับห้องครัว ก็จะเก็บไว้ก่อน จะยังไม่ปูนะคะ จะปูพื้นตรงเนี้ย จะปูกระเบื้องตรงนี้กับห้องนอนก่อนนะคะ จะปูกระเบื้องตรง ตรงห้องนี้กับห้องนอน แล้วก็จะทำประตูใหญ่ก่อนนะคะ ถ้าเหลือก็จะทำฝ้า ฝ้าก็จะทำโซนนี้ก่อนตามเงินก่อน ถ้าเหลือนะคะ ถ้าเงินเหลือ ค่อยเอามาต่อที่ฝ้าฝั่งนี้ แล้วก็พื้นค่อยว่ากัน ใช่ไหมเขียดเห็นด้วยไหม พี่แนนน่ะ จริงๆแล้วพี่แนนอยากให้ตังเอามาทำบ้าน อยากให้เอาตังมาทำบ้านค่ะ อยากให้ทำบ้านเยอะๆให้เสร็จ แล้วพี่แนนก็เลยถามว่าถ้าไม่สบายใจก็ให้ซื้อของให้หลานพี่แนนสักหมื่นนึง <laughs> ไอ้ไหลมันบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันคือคำสาบานนะ ไอ้ไหลบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่สามันเป็นไปตามคำสาบาน ขอบคุณค่ะพี่หนึ่ง พี่หนึ่งเห็นด้วยใช่ไหมคะ พี่แนนนะเขาตั้งใจจะให้น้องทำบ้านให้เสร็จ แล้วก็จะมีตังค์จากแม่ยานที่ป้าอบ ป้าอบเชยโอนตังมาแล้ว หนึ่งหมื่นบาทนะคะ ขอบใจจ้าเขียนน้อย คือตรงเนี้ย ตรงนี้มันเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำนะคะ น้องแค่เอาประตูห้องน้ำมาติดค่ะ น้องแค่เอาประตูห้องน้ำมาติด เนี่ย แค่ติดประตูห้องน้ำนะคะ ใช่ค่ะ พี่แนนเขาก็ดีใจที่อยาก อยากเห็นมันเสร็จสักที ก็จะติดประตูห้องน้ำ ส่วนห้องครัวนะ ฝ้าแล้วก็กระเบื้องปูพื้น เอาไว้ก่อนทีหลังก็ได้นะดิ้งนะ ไว้ทีหลังก็ได้ กระเบื้องปูพื้นไม่ปูก็ได้ อยู่ไปค่อยปูก็ได้นะ ตรงนี้หลังคาก็สูงอยู่ค่ะ หลังคาบ้านก็สูงอยู่ ขอบคุณค่ะพี่หญิงชลา พี่แนนเขาก็อยากให้บ้านเสร็จไวๆ ทุกคนก็อยากให้บ้านเสร็จไวๆ อยากให้แม่สามาอยู่ใช่ไหมคะ แม่สาก็อยากให้เสร็จไวๆคือกัน <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ไฮโซกะ นะ ก็จะปูกระเบื้องตรงนี้ จะปูพื้นตรงนี้ แล้วก็ห้องนอนสองห้องก่อน ทำฝ้า ทำกระเบื้องนะ ทำฝ้าแล้วก็ทำกระเบื้อง แล้วก็ทำประตูตรงนี้ก่อน ประตูใหญ่ตรงเนี้ยค่ะ แล้วที่เหลือค่อยว่ากันก็ได้ เดี๋ยวก็จะคุยกับช่างวาว่า เอ่อ จะมีทีมช่างนะคะ พ่อท็อปก็เป็นผู้รับเหมาเหมือนกันกับช่างวานะคะ ค่ะพี่คิด ในตรงโซนครัวไว้น้องทำทีหลังก็ได้ <laughs> เอาไงเอากันน่ารักมากค่ะ ค่ะ ถ้าทำฝ้าทำกระเบื้องตรงนี้เสร็จแล้วก็ติดไฟ จริงๆแล้วก็อยู่ได้นะ แต่ถ้าเราจะทำให้เสร็จทีเดียวก็คือทาสีไปเลยด้วย ทาสีด้วย เดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่างานทาสี ก็คงไม่ต้องจ่ายมากแล้วนะคะ ทาสีก็ไม่ต้องจ่ายมาก แล้วก็จะมีตรงนี้แหละค่ะ ค่อยคุยกับช่างวายอีกทีนะคะ ตรงระเบียงหน้าบ้านอะ ระเบียงหน้าบ้านตรงนี้ตรงเสาเล็กนะคะ ก็จะมีแต่งเสาแล้วก็ทำระเบียงหน้าบ้าน ก็ค่อยๆทำไปก็ไม่เยอะหรอกค่ะ น่าก็จะน่าจะทีละหมื่นไป แต่งเสาก็มีสามเสา ไม่ต้องจ่ายอะไรมากหรอก พ่อท็อปเขาก็เป็นช่างรับเหมาเหมือนกัน